ครับน้องมานะเขาถ่ายคลิปกันสองคนเลยนะ
อุ้ยสิวขึ้น นี่ถ่ายคลิปหรือยัง
ยังเลย
ทำไมไม่ถ่ายคลิปบ้าง
เออ และ
ไม่บอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ หัวหยงหัวหยองหัวหยงเบิด
โอ้ยไม่ได้กินอะไรกินน้ำไม่กินอะไรเลย
แตะเส้นพี่น้อง
ไทยดาราช่อง
เอิ้นน้อง
ครับ
มานำ
เออ ดาราช่องดาราช่องสวัสดีครับแม่แม่มันปะ
เออ เออ สวัสดีครับแม่แม่ เอาให้ฝากตัวไว้น้ำแม่แม่น้องมานะน
ในเซเว่นนี้เราถ่ายได้ไหม
ำได้หมดแหละ
โอ้ยนี่ยิ่งโซมอยู่วันนี้สิวขึ้นนะ
เอาฮะ เดี๋ยวล่ะ อ้าวหนู โอ้ยลูกเต็มท้องเลยนะ
กัดไหมนะเราไม่กัดหรอก
ประกาศออกมา
ไม่กัดไม่กัดหัวทางไก่
มันท้องเลยนะ นี่ล่ะ โอ้ยซื้อลูกชิ้นแม่ไม่กินเนี่ย
หิวเข่าบ่หิวเข่าบ่หิวเข่าบ่
เงือกว่าเนี่ย
หิวเข่าแล้วไปซื้อของไม่กินก่อน ฮะ
ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังเซ็ตขึ้นอย่างนั้นเอง
อุ้ยผมเนี่ย บอกมา เจอแต่แอดมินหมด แอดมินพี่ออมแอม
ไปครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะพนักงานหมดเต็มข้างอยู่
ตายหรือว่า
แอดมินออกแบบมาถือให้น้องมานะเหรอคะ ทำไมเธอกล้าใช้แอดมินออกแบบนี้
อยากใส่ก็ใส่แล้วเลี้ยว กูยังสิบ่กล้าเลยนี่
หาแนวทาครีมทาก่อน
หัวศิลปินหัวอันต้องมาเป็นจังได
โอ้น้องมันน่ะกะฟูในจังหน่อย
ธรรมดาแล้วเนาะชีวิตมันบาก
เอ้า
อะไร
นอนอยู่ข้างๆไอ้เนาะนี่ก็ต้องฟูเหรอเขาเอาไอ้กับฟู หาแนวใส่กันพี่น้องครับ โอ้ย เซรั่ม เซรั่มส้มแต่ว่าอาหารเห็น เซรั่มส้มเห็นไหมโอ้นี่เห็นเนาะ
วิซีน้องฉัด
อันนี้อันไหนใส่ดีวะเนาะอันไหนใส่ดีหนาใส่วะ
ต้องใส่แต่อันนี้
เจลวิตามินซี100
ใส่อันเดียวบอเปลี่ยนอันไหนมา
ไปครับพี่น้องครับเฮา ไปทางไหนล่ะน้องมานะ
กำลังมาหาอะไรครับ มีซักผ้าบ่ดีซักผ้าเลย
ไปยัง ได้ไปได้ยังไป ฮะ ฮะ
เต้ากล้วยก่อนกินเต้ากล้วยก่อนว้ายนี่ดิ
เอา
นี่ดิ
ไปนี่ หนี
เร็วๆนี่
หนีดินี่
หายตัวเร็วๆได้นี่
เออแบบแปลง
แบบเลยได้นี่เข้าห้องน้ำปึ๊บอาบน้ำปึ๊บนี่ไปก่อนหมู่
อืม
ลงเวทีก็ลงก่อนหมู่
อืม
เอาอยู่ไกลทางลง
แบบปลอมตัวเร็วเร็ว
นี่ดิ
แบบ
ก่อนเฮา
อะไรปลอมเมื่อกี้
ข้าวจะไปแล้ว
ปลอมตัวเร็วครับ
ไวไว
เราไว้แห้งไอ้ไป
พี่ปั่นพี่ปั่นครับพี่น้อง ปลอมตัวมาห้องกับประจำบ่ได้เนาะ
แต่อาบน้ำกันอยู่ได้ไปอาบน้ำก็ได้
มันนักสืบ อืม
แต่หายตัวก่อนเฮานี่ เนี่ยแล้วคนพี่หายังคนพี่ ขึ้นหาคนไปตีนอันพนักงานที่เป็นนี่
นี่พอได้หยังพอ พอหนาหนาวนี่พออย่ามาหาแป้งเย็นหยัง หนาหนาวนี่พอ
หน้าหนาวเขาต้องใส่แป้งเย็น
โอ้
นี่เขาว่าเปียง
กิจกรรมวันหยุดวันระหว่างพักผ่อนครับแม่ๆครับ โอ้ ได้หยังไปหยำลูกบ่เนี่ย
ขนมโตเกียว
ครบเชียวคน ไอ้ว่าสิซื้อหยังไอ้ก็ลืม
ซื้อกระดาษไป
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับไอ้ โอ้โห เว้ย
<laughs>
ไปเข้าใจกันกันครับพี่น้อง
อยากโดนยิงเหรอหอมบอต้าโพดมายิง
อุ้ย
ก่อนโดนยิงเคลียร์นี่ก่อน โพสโพสที่หอมอยากโดนยิงโพส แม่อย่าเพิ่งเมานะ
พี่หอมได้อะไรกินเนี่ย
อันได้โอ้ยค่ะเนี่ยค่ะป๊าป๊า
โอ้ย
จะเลี้ยงใช่ไหมคะ
พอดีเลย เลี้ยงในได้ทิป40 บาทเมื่อคืน
โอ้ย เสียใจหลาย
เสียใจหลายเมื่อคืน40 บาท เอาบังของใส่กันครับพี่น้อง น้องมันนะน้องมันนะกับท่านใดๆอย่างอยู่นางน้ำกันวนกันสองเท่าแล้ว
ยังบ่ได้อีหยังอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้อยากไป
อืม อืม ซื้อของใส่ครับ ของแซม
6 นาที
แม่นยังอ่ะ
โพสโพสเอาปืนมายิงหอม ขายหนาเล่นนา ออกไปเอาปืนนี่ชีวิตมันตายกูไม่ใช่หรอ
จ่ายเงินครับ
ถ้าออกไปพวกเราไปนี่เขาตายได้เลยเป็นเอา
โอ้โหน้ำหวานขายดีทุกวัน
บ้าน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 เนี่ยครับ ว่าไหนเพื่อนยามมองให้เรียนฉัน
เรียกยำป้อนนะ ยำป้อนแล้วนะ
ที่แม่ไม้
ฉันจะเรียนเสื้อขันเสื้อย่ำไปฉันยำก่อน นั่นมันว่างอย่าง
ยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวย
ว่างอย่างรวดเร็ว
เข้าใจกันครับพี่น้อง จ่ายเงินกัน
14 บาท 25 สตางค์
ไอ้นั่นครับ พี่ฝากเงินหน่อย
ธนาคารอะไรคะ
ไทยพาณิชย์ครับ
ไทยพาณิชย์นะคะ ลาซานญ่าอบชีสของเวฟได้แล้วนะคะ เสียบบัตรประชาชน สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สรุปว่าอะไรยังไปกันนะ